ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
มาแล้วจ้า รองเท้าแฟชั่นราคาสุดจี๊ดจากร้านเพรียวจีน
คนยึดครอง
รองเท้ามือหนึ่งส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิต
มือผู้ชายแม่สตรีมือสอง
มีให้เลือกทั้งแบบแฟชั่น รองเท้าแตะ รองเท้าคีบ รองเท้าแบบสวม หรือจะเป็นรองเท้ายางล้ำสมัย จะเด็กจะผู้ใหญ่ก็มีหมด ขายแค่ราคาเดียวเท่านั้น 39 บาท ถูกอะไรเบอร์นี้ เด็กก็ใส่ได้ ผู้ใหญ่ก็ใส่ดี มาเลือกรองเท้าไปเดินแบบมีสไตล์กันเลยจ้า จะใส่เล่น ใส่เที่ยว หรือใส่ลุย ก็ใส่ได้สบาย
3, 2, 1 let's go.
แวะมาช็อปกันได้เลยที่ร้านเพรียวจีน
รอบนี้กับดีเจไข่หวานกันแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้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 
ทีมงานร้านเพรียวจีน พร้อมให้บริการจ้า
สาวสวยคนไหนยังไม่มีผัวส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย มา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  เฮ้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 